เลขเด็ดทำนายฝัน ฝันว่าได้สระผม คนไทยตั้งแต่โบราณเชื่อกันว่า ห้ามตัดเล็บ ห้ามตัดผม หรือห้ามสระผมวันพุธ เพราะเป็นวันอัปมงคล ตัดแล้วจะเกิดโชคร้ายเพศภัยเข้ามาหาแด่ผู้นั้น แล้วถ้าฝันว่าได้สระผมล่ะ จะเป็นลางดีหรือลางร้าย มีคำทำนายฝันและเลขเด็ดอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปรับชมรับฟังกันครับ ในด้านของการทำนายฝัน ฝันว่าได้สระผม ถือว่าเป็นรางดี ซึ่งมีความหมายเคราะห์ร้าย หรือเพศภัยต่างๆ จะหมดไป ใครที่เจ็บป่วยเรื้อรังมานาน อาการก็จะดีขึ้น กลับมาแข็งแรง โดยรวมถึงเรื่องร้ายที่จะกลายเป็นดี ใครมีปัญหาด้านใดก็สามารถคลี่คลายได้ครับ ส่วนด้านการเงิน ใครที่มีเงินติดขัดมานาน ในที่สุดก็จะหาเงินเก็บได้ มีเงินเข้ามาหลายทางมากขึ้น หรือบริหารเงินได้ดีขึ้น ด้านการงานจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือมีอุปสรรคในการงาน ทุกอย่างจะราบรื่นและลงตัวได้ดีขึ้นครับ ด้านความรัก คนที่ไม่เคยมีแฟน อาจจะมีคนเข้ามาคุย แวะเวียนและได้เป็นแฟนกันในที่สุด แต่ช่วงนี้ควรรักตัวเอง ดูแลตัวเองให้มาก 5 ลำดับ เกี่ยวกับการฝันว่าได้สระผม ลำดับที่ 1 ฝันว่าได้สระผมตัวเอง หากฝันว่าเราได้สระผมตัวเอง นั่นหมายความว่า ใครที่มีโรคภัยหรือไม่สบายบ่อยๆ ก็จะสุขภาพดีขึ้น ต้องหมั่นดูแลรักษาตัวเอง กินของที่มีประโยชน์ รวมทั้งช่วงนี้จะมีดวงด้านการเสี่ยงโชคอีกด้วยครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 13 31 03 30 031 และ 130 ครับ ลำดับที่ 2 ฝันว่าได้สระผมให้คนอื่น หากฝันว่าได้สระผมให้คนอื่น นั่นหมายความว่าคุณจะได้โชคลาภมาจากคนรอบข้าง จะมีคนนำข่าวดีหรือนำโชคเรื่องการเงินเข้ามาให้ หากมีปัญหาก็จะคลี่คลายไปในด้านที่ดีและราบรื่นครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 23 32 39 93 923 และ 329 ครับ ลำดับที่ 3 ฝันว่าคนสระผมให้ ฝันว่ามีคนสระผมให้ หรืออาบน้ำสระผมให้ คำทำนายว่าจะมีคนยื่นความช่วยเหลือมาให้ จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ใครที่กังวลเรื่องเงินจะมีโชคลาภเข้ามา สามารถเสี่ยงโชคได้ครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 23 32 03 30 032 และ 302 ครับ ลำดับที่ 4 ฝันว่าสระผมให้คนรัก หากฝันว่าสระผมให้แฟนสระผมให้คนรักทำนายว่าจะได้รับการนับหน้าถือตาในสังคมจะได้เลื่อนตำแหน่งและจะได้เป็นหัวหน้างานมีคนคอยช่วยเหลือ support และช่วงนี้การเงินจะเพิ่มพูนสามารถลงทุนได้ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 67 76 16 77 761 และ 671 ครับ ลำดับที่ 5 ฝันว่าสระผมแล้วผมร่วงหากฝันว่าสระผมแล้วผมร่วงเป็นกำกำฝันว่าผมร่วงเป็นจุกหรือฝันว่าสระผมแล้วผมขาดร่วง คำทำนายหมายความว่าช่วงนี้การเงินคุณจะเจริญงอกงามลงทุนอะไรไว้ก็จะออกผลเห็นกำไรกลับมาทว่าแต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 23 32 35 53 532 และ 235 ครับ สรุปการสระผมนั้นเป็นการชะล้างสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลให้มลายหายไปทุกครั้งที่กลับมาจากงานศพคนไทยเชื่อกันว่าจะต้องอาบน้ำสระผมให้สะอาดส่วนการฝันว่าได้สระผมนั้นช่วงนี้สิ่งที่ไม่ดีจะถูกกระจัดออกไปหมดสิ้นทำอะไรก็จะสำเร็จราบรื่นและมีความสุขแข็งแรงหากอยากเสี่ยงโชคเลขเด็ดทำนายฝันตามที่ทำนายมาก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมจงมีแต่โชคแต่ลาภร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงสาธุสาธุสาธุ